สวัสดีค่ะ วันนี้จะออกไปเก็บมันฝรั่งกับพี่ดากับพี่ดาวแล้วก็น้องเด่น <laughs> อันนี้หน้าบูดนิดนึงเพราะผักออกค่ำ
บ่แม่นคำเขาเอาคำหรอกบ่ได้ค่าคอนเทนต์
<laughs> อันเขาบอกให้วิไปดอก เขาย่านวิปวดแข้งปวดขาปวดกระดูกระวังยาก
ยาน
ฝนตกก็หนาว
ยานเป็นภาระเอ้าแมงวันนะโอ้ยังไม่ได้เล่านิทานให้ป้าดาฟังเลย
ค่อยตบมันตายเลยปะ
กลางคืนนะบอ
<laughs> พี่เราจับพี่เด็ด
อันกลางคืนนะ
เออเละเฮียตายเละฮอดเฮีย
ตายแท้ที่ เนตบอรู้บอนี่
<laughs> ยานมันบ่ตบอย่างเดียวถ้าวางมันบ่ตายเดี๋ยวตบแล้วตรงนั้น
ติดมาเลย
อ๋อ
แล้วพี่
เข้า
พี่
ก็
โอ้ยว่าอีว่าธรรมดาดึกแล้วนี่มันโมเมนต์ธรรมดานี่นึกว่าตบยุงนี่
กักล้อพี่ไล่ตบมันอยู่นะ
เรียอะไรกันอย่างหัวปากนี่เพี้ย
ป้าดาวแล้วกักล้อพี่แล้วก็ตบมันอยู่นะ
ก็ หมอ ครั้งที่สองก็นึกว่าเอ๊ะน้องกูละเมอที่ฮึพอเพี้ยครั้งที่สามทวีไม่เป็นไรฮะเป็นไรค่อยถามหน่อยบอเพี้ยครั้งที่สามเป็นไรเจ้าเป็นวางก่อนเอาเจ้าเป็นวาง
พอ
ดาวมือที่ตาย
ป้าดาวพอ
หมอ
พอปิดไฟปุ๊บวะ
มันมือที่ตายเจ้าเห็นมือ
พอพอพอปิดไฟปุ๊บแล้วคราวนี้วิเบิ่งโทรศัพท์อ่ะมันก็มาใกล้วิเอ๊ะ
ว่า อย่างว่ามั่นใจมาว่าเจ้าเพื่อ
เอาซะ
เจ้าเห็นหุ่งหรือยังเจอเป็นหวัน
เอาซะสามบาทอันนี้ก็อีหมาอีกแล้วไง
ตบตัวสับกระเด็นหักเลยไม่รู้เมื่อคืนนี้ว่าแบงค์ที่โดนตื่นเช้ามาเห็นซาดอยู่ตีน
ป้าดาว
มันโดดที่เมื่อคืนเนี่ยโทรศัพท์หรือว่าแบงค์นึกว่า
โทรศัพท์ โทรศัพท์ตกเตียง
power bank โดดลงมาซาดดอก
ไปเยี่ยวแล้วคราวนี้หูหูมันอยู่นี่ไงแล้วคราวนี้โทรศัพท์มันตกเมื่อคืนเนี้ย
เอาเอ๊ะตอนตื่นมา power bank ต้องใส่มึงโดดลงมาเองมึงเรื่องดอก
ป้าดาวรู้ว่าหนาวไรน่ะอืมเธอจะเสื้อกามนอนอ่ะหมาทั้งผ้าห่มของเราเข้าห้องน้ำเมื่อคืนวันนี้
แม่นบ่
แล้วโทรศัพท์มันเลยกลุกกลุกกลุกมานะ
โอ้ยไปข้างอีไปเข้าห้องน้ำนะเฮ้ยไปเลยไปเยี่ยวเออ
อืม น้าไปเงี้ยว หนาวเห็นว่ายายเดี๋ยวกลับมาผ้าห่ม
กลับมา กลุกกลุกก็เอ้าโอ้โหตื่นเช้ามาพอพวกแบงคือซาดนี่แสดงว่ามึงตกเสียงเหรอเนาะก็มากล้าถามนะมื้อเช้า
ค่ำจะตบแมงวันนะเละเลย
เอ้าโทรเอิ้นประดาดิ
เดินไปเอิญป้าดาวไหมนั่งอยู่ผู้เดียวอ่ะ
ไม่รอเขาทีละคนหนึ่งรออยู่ในรถ
ไอ เดินไปเอิญเอาป้าไหมป้าดูว่าเขารออยู่เนี่ย อัน
เอาเร็วๆเร็วๆก่อนอันสองคนพ่อเมียนี่ได้ท่ากันเลยเนาะลุงเชนก็บอกเลยเร็วๆเร็วๆเอ๊ะมันเป็นอาการแล้วเนี่ย
ปะโท
มันทน
เรากินเห็ดเยอะช่วงนี้ เมื่อแรงก็เลยขอเมนูก๋วยเตี๋ยว เสร็จแล้วไอ้เสร็จแล้วก็เลยว่า อยู่บ้านซื้อๆเหงาเซ็งเดะก็เลยขอตามเข้าไปนำ
ไปเป็นภาระเขา
ไปเป็นภาระเขาไอ้อย่างเมื่อ
ขึ้น ขึ้นรถก็ได้ยูตูดลงรถก็ได้ฮับตูดอะไรทำนองเนี้ย
เมื่อวานเมื่อวานนี่ ไปหาเห็ด
ก็ไปเป็นภาระเขาแทนที่อยู่ในรถแล้วเขาได้เปิดรถได้ดันลงไปเขาผิดรถเปิดรถมาได้ภาระอีกครั้งละ
เออฮะเนาะ
เนาะยอนวีที่ภาระเมื่อวานที่จริงให้อยู่ใน
เมื่อหันพี่ดาเมื่อหันประดาไปส่งลุงก็ว่าสิไปเป็นหมู่เรา
อืมเป็นภาระเขาอีก
ประ ประดาบอกว่าต้องไปดอกก็ถ้ารถประดา
เขาดีใจหลายบ่ต้องไปนะถ้าไปนี่เขาทรมานใจเลยละ
ถ้า ถ้ารถประดาเสียเอาน้องแก่คอกับบ้านมาได้
ถ้ารถเสียแล้วทรมานยิ่ง หนักหน้าอันคนนึงก็ผ่าตัดที่คนนึงก็ขาปี
เออพี่ดาก็พาตัดอันคนนึงก็ขาเปประดาบอกเอ้ยไปเองบ่ต้องไปดอกก็เป็นห่วงเขาดอก ว้าว้าเอาเขาเข้าไปนะบอกทุโท
โอ้โห ว่าให้เขารอ
ลุงเอา รถ คัดมันออกมาแล้วเขาใส่เขาเอื้นอย่างก็จระบี ใส่จระบีอัดจระบีให้ ให้อะไรให้ลูกโชค
ให้ลูกปืนให้ลูกเฟืองให้ เครื่องยนต์มาทำงานลื่นไหล
โอ้ไม่ให้มันสะดุดกึกกึกกึก
อืม
อืม
อืม เขามีมาทั้งดำ
อืมพี่ดาบอกว่าสอนนี่แล้วละ
โอ้ไปนำทางกันนี่โอ้เขาก็มีทางไปนี่เด็กลุงไปวะทางลุงนะ
พูดนะไปเก็บซ่อนหลังบ้านเขาอ้อมไปวะประดาบอกห้องเหงาก่อน มีไปเลยออกมากับเขาสองวัน
ไปแล้วก็กลับเทไปแล้วก็กลับเท
อืม
โอ้โห
ที่วันที่วิ
มื้อนี้เขาบอกให้มาดอก
พักเสียกได้เสื้อสลอมา
อืม
<laughs> ดันหลัง เดะ
นะมื้อหน้านะบ่ให้มาเล่นตามวันนี้บ่ให้มาเล่นตามยังตามมาเล่นเนี่ย
สลอมัน
บอกเลยดิ
อยู่
สลอมาละ
อยู่บ้านคนเดียวเหงาไง
บอกให
อะดูข้างข้างทางเนี่ยเนี่ยเนี่ยใบไม้กำลังนี่ละ
้
เปลี่ยนสีละ
ก็นึกว่าซีเห็ดแล้วก็ยืดเจ้าก็นะ
โอ้ปลาแซลมอนขึ้นแล้วเนี้ยน้ำนิ่งแล้ว
แล้วมันดินบ่ล่ะ ป่าที่ไหนหมาน้ำนิ่งป่าก็ต้องหมาน้ำดิ้นดิ้นบอก
โอ้ลุงเตรียมมาไว้แล้ว
สองเดี๋ยวน้องเขามาอีกสอง
อืม
กลับรถไปก่อนแม่เดี๋ยวมัวให้มันกลับยากนะ
เออ
ฝนตกอ่ะ ใครขับวิ
อ้าว
ใครขับ
เป็นอย่างซีทุกคนนะคะ
พอวิพอวิดาพอวิได้อยู่
ไม่ว่าผัวผู้ใดเมียผู้ใด
เออ
ค่ะ
เออ
เมื่อก่อนเจ้านั่งอยู่ตรงนี้เจ้าก็บอกคือค่อยนี่แหละ
บอบอบอกเลย
นึกในใจ
เออ
อืม
อย่าบอกอย่างเออ
อยากพูดแต่กลัวโดนด่า
เอาผักขี้เหล็กบ่น่ะ
นี่แมนตัว
เออนี่แหละขี้ไอ้ขี้เหล็กหน่อย
หรือ
อืม
เวลาแตกยอดอ่อนเอามาลวกกิน
โอ้ มื้อนี้เมนูไอ้ก๋วยเตี๋ยวเมนูแกงขี้เหล็กยังไม่ได้มาเลย
มื้อนี้อาจจะเป็นอะไรก็ไม่รู้
ก๋วยเตี๋ยวยังบ่รู้
ยังไม่ได้ต้มเด้ไม่ค่อยเดี๋ยวมันบ่มีไอ้นี่ผักกาดขาวต้องไปซื้อของผักกาดขาว
เลย อืม
แครอทก็บ่มี
แล้วก็อ่ะอ่ะมาเอามา
นี่นะเห็นบ่ป้า พอมาก็เป็นภาระเลยเห็นบ่
เอาไปขึ้นไหมลูกมาฮับเอาสิ
โอ้เขาอีมาฮับมีแม่นะรออยู่นี่
เขาขึ้นฟังนี่โอ้ฟังพ้นเออฟังนี่ตัวเห่าอ่ะ
อืมคนงานนะไม่ได้แต่งตัว
ไป วีเตรียมไปขึ้นรถก่อนซาก็มูเด้ อันนี้ ลุงเข้า มาถึงละ <laughs> ป้า เฮ็ดเป็นบ่ละ น้องไปเอาบันไดลง เราถือไปวิ่งเลย ล้มเลยลูก เตรียมก้อนลุงอย่าหันหลง อยู่ ป้าเอามาอยู่ เอาลงไหมนะหลบไหมค่อยเอาบันไดลงนะ หลบเขาเลยนะบันไดลงมาตำหัวเด้ ขึ้นเลยเฮาอะ รถกำลังออกป้าดาทำไมมาเก็บคำแท้
อ้าวยังฝนมาตูด
อ้าวเพราะว่าฝนมันตกไง ฝนมันตกเราก็ต้องรอให้ดินมันแห้งหมาดๆ
เธอไม่มาแล้ว
โอ้
เพราะฉะนั้นเออ
ฝนแล้วก็ตกแล้วก็ตกแล้วก็ตกลงมา
ถ้าเกิดว่าดินมันบ่แห้งมันเป็นก้อนแม่นบ่
อืมจะรอเออ
อ๋อ
รอเขาก็รอไม่ได้มันมันก็ต้องเอาขึ้นเพราะว่าอากาศมันเย็นเนาะ
อืม เออ
ถ้ามันติดลบแล้วมันเสียเลยนะ
อ๋ออากาศมันเริ่มจะเย็นแล้วใบไม้เรื่องเบิด
เคยได้ยินเพลงไหมบอ
ทุ่มสองทุ่มก็ต้องเก็บอะถ้าดินมันมาดแล้วอะ
ลมโชยมาฝนมันก็ตกฝนมันก็ตกแล้วก็
ถ้าเกิดว่าน้ำแข็งลงนี่มันมันแข็งเลยบ่ด้านเลยติ
เสียเลย
ตกลงมา
โอ้
อืม
ต้องฟ้าวเอาขึ้นให้เบิดถึงฝนอีตกก็ต้องพยายามเอาขึ้นให้เบิด
ใช่
ใช
พี่ดาบอ่กบ่งั้นมันอีกระด้างมันไปโดนน้ำแข็ง
ใช่ ใช
กระทิ้งหมดเลย
่
อืม
ยังไงก่อนจะเค้นอย่าลืมทาลิปสติก
อันนี้เห็นลุงเปิดอันพัดลมติเป่ามันอะ
เออให้มันเอาให้มันความชื้นมันออก
เออให้มันแห้งอืม
เออเราลืมปิดพัดลมไหมเราไม่ทราบ
ลงเก็บมันเน่า
อ๋อบอเราเอง
อันนี้
อ๋อแสดงว่าเรากลัวลมมันชื้นพัดให้มันแห้ง
ป้าดา
พัดให้มันแห้ง
ป้าดาวบอกว่ารอบเดียวไปฮอดบ้านเขาอะแล้วก็กลับ
โอเค
โอเค โอเคป้อมกันเลยสี่เค อะไรก็โพดำโพแดงดอกจิก อันอะไรก็
นี่เครื่องจักรเริ่มละ
มาอยู่นี่
อากาศสบายเนาะมื้อนี้
มาอยู่นี่แล้วคนไงว่า นั่นทางนี้แม่
อย่าสะดุดเด้
เอานี่ ไว้ใส่ถุง
โอ้ยอันเนี้ยของยายดาวเลย
เออยายดาวยายดาวอ่ะ
เอาไว้ให้ยายดาว
ขี้เหร่ขี้เหร่ออกไปเลย นี่เน่า แต่ก็เปียกอะไรข้างล่างเนาะ
เออ บ่ชื้น
เออ
หนูรักกินนะเฮีย ขึ้นหลายทีแล้วรถเก็บมันก็เลย ชิน
ตัวไอ้ผัดน้อยเสียไปทางนู้นอะไรฝั่งนี้ไม่ค่อยไหลแล้วก็ไปยืนเบื้องนู้นแล้วนะ ฝั่งนี้ไม่ค่อยไหล นี่แหละที่บอกนั่นแหละมันน้อย แม่ยืนยืนยืนเห็นไหมเห็นไหม
ฮะแต่พี่เอาเอาได้เนาะ
ไอ้
ดูกัน
อย่าสะดุดหลังเด้เบิ่งดีๆ โอ้สุดสายแล้ว หัวใหญ่อะ
น้อยไหมที่นั้นที่เลย
อยู่ฟังไอ้ฟังนู้นน่ะไล่
เออมันอยู่ฝั่งนู้นทางนี้มันไม่ค่อยไหล
อันนี้คือ
เนี่ยเข้าไปตันหู
หญ้าเข้าไปตันหูติ
ใช่
มันไม่มีที่หายใจ
โคตร โคตรบักใหญ่เลย
มันเป็นเพราะว่าอันมันบ่ทันหลุดดีติควันมันนะ
บ่แม่นหญ้าเด้อค่ะเคลียร์มันค่ะ
มันพันกัน
มันพันค่ะ
โอ้
มันว่ามันดินเปียกนะมันทำให้พัน
เคลียร์มันพัน
โอ้มันเปียกมันก็เลยกอดกันขึ้นมามันก็เลยไปติด
ถ้าดินมันแห้งตุ้ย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 มันก็ล่นไปล่นล่นใครล่นมันละอันนี้ย้อนมัน
มันบ่กรอบมันเหนียว
แต่ถ้าเกิดว่ามันแห้งอากาศบ่ชื้นมันก็อีหลุดข้างในของมันยุ่ยๆมันบ่
แม่นแล้ว
อ๋อ อันนี้เฮ็ดกันจั่งใด
โอเค
บ่เห็นนี่
บลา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 
นะอันเนี้ยคือบ่เฮ็ดดีๆเงี้ยให้มัน
แล้วนะฟิล์มฟิล์มก็เตะตามเวลาลิตร
อะไรอ่ะ
ทำให้ดีๆเงี้ยเดี๋ยวบ่ให้กินก๋วยเตี๋ยวนำเลยมื้อแลงไงคัดให้มันดี
อืมนั้นไม่เอานะนั้น
มึงแรงเฮ็ดก๋วยเตี๋ยวติ
ๆเอามันบ่เปื่อยเฮ็ดตาเขาขึ้นมาเก็บมันตรงเนี้ยมันเป็นทางเดินบนรถเนี่ย เดินได้สะดวก กิ่งมันข้างประดาวก็เอาออก มันเต็มรถแล้วรถแรกกำลังอีไปเท นี่น้องอยู่ข้างล่างพูด
ก็มีทุกอย่าง
คอยดูว่าจะได้กี่หลัง
ห้าละอุ้ยตกสอง
อันนี้ยายดาวถือมันฝรั่งเด้อบ่แม่นลิงถือลูกท้อ <laughs> แล้วถือไว้ทำไมล่ะ
หืม
ถือไว้ซื่อๆเพราะมีโทรศัพท์ถือคือเขาเดี๋ยวบ่มีอินเทอร์เน็ต
เอ้า ส่งน้ำหน้า
วันนี้อาการดีเหรอ
วันนี้อากาศดี
ถึงมาช่วยเก็บมันอากาศก็ดีด้วยใช่ไหม
อากาศไม่หนาว ไม่ได้ทำไว้เออบอกอากาศดีแล้วก็อากาศก็ดี ยืนซื่อๆแล้วก็ปวดขาเลย
อยู่บ้าน
ที่ยังสองคนนั้นเขาเก็บไว้
ทำไมบ่อยู่บ้านเขาให้อยู่บ้านนะ
โอ้ยพออีกครับ
เซ็งเหรอ
พอมึงเจ้าอีกขับก็เที่ยวไรวันละเด็ก เขาเขาเก็บมาสองคนนะ
เจ๊ดาวทำงานดีหรือวันเนี้ยสาวข้างหน้าบ่
เออ
บ่เกะกะ
อันนี้เก็บ เออสาวข้างหน้า อันนี้เราสาวข้างหลังเนี่ย
เอออันนี้สาวหลังเหรอ อันนี้สาวหลัง
ที่เจอเขาไม่ได้จับสักทีเด็ก เขาบอกให้เป็นสาวหน้าเขา ถ้าสาวหลังพี่เอาประทัดไง แล้วบางอย่างดาวเขาข้างหน้าเขาบางอันนี้ ไม่เอาออก มันก็ตกดินมันเปียก มันก็เลยเน่าหลาย
อันนั้นเด้
เอาก็เห็น
เฮ้ยไปแล้ว
ลายตาคือกันเด้ไง เนี่ยมันเน่าแบบนี้ก็เอาอันนี้เน่า
เออทิ้งทิ้ง ริง
นี่
เอายาดาวเอาหมวกเอาไว้ไหนยาดาว เนี่ยหมวกแขนนวมแล้วบ่
ใส่
อะไรหัวใจ
แบบเนี้ยว่าเอาปลาก็หายเน่า
อันไหน
อย่างเงี้ย
เออ ขี้ย่านี่ก็ไม่เอา
เออ พี่ก็ยืนเก็บเฉยๆเพราะว่า
โอ้
เขาให้เรื่องไม่หรอก
เดี๋ยวดูบรรยากาศข้างทางกันเด้อ
แม่น้ำปลาแซลมอนเนี่ย
หญ้าเริ่มเอยต้นไม้เริ่มเปลี่ยนสีละ
เอาเอาไปดาวก็หันแล้วแล้ว
เอาเร็ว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 
ที่เหอะมาเหอะนึงไง เราเหอะมาแล้ว อันนี้บรู้เลยว่าเน่าหรือดิบ
มีการส่งให้ เยอะกัน
แกงไปทั่วเลยเนี่ย
อันนู้นนะแดดยังส่องอยู่เลย ตอนนี้น่าจะหกโมงแล้วมั้ง ตะวันจะตกดินแล้วตกไปแล้ว
โอ้อันนี้อ่ะ
เอาทิ้งไว้รถเจอการรถ เอามาแล้วขี้ย่ามาแล้ว
ที่เหอะมา โอ้เข้าตาเลย ไปข้างหน้าเอ๊ะ
เอาข้างหน้าเอาข้างหน้า
ข้างล่างเราพวกหันดิ
แก่ดูหน้าสองโมงนะ
เอานั่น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 
หน้าเปยไปนะ
นั่นนั่นน่ะ
หน้า
เจ้าของเขาเก็บเข้า
อันนี้ขึ้นมาจากขี้ดินขุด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 ขึ้นมา เราก็จะไหลออกมาโอ้ยมันแม่มิว มาแล้วมาแล้วเฮ้อเฮ้อ ขี้เฮ้อขี้เฮ้อเร็ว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  ขี้เฮ้อขี้เฮ้อมาอีกแล้ว รอบนี้เอาแบบจุกๆไปเลยอ่ะดู
ยาวมากเลยแล้ว เอ๊
รอบนี้เอากันแบบจุกๆอย่าดาวเอาหินไปทิ้ง เอาเหล็กไหลไปทิ้งด้วย
เบิ้งด้วยเหล็กไหลเยอะเลยวันเนี่ย
อืม ขลังมากเลยนะเนี่ย อ๋อเดินนี่เอาไปหรือ
เอาไม่ใช่เอาไปเรียกข้อก้นนู่นนี่
โอเคเดี๋ยวนั้นเดี๋ยวให้ยาดาวลงไปเน้นไปโลด เอาคู่ขึ้นมา
เอาขู่มา
ฟ้าเดีย
เอาใส่กูไปก่อนเดี๋ยวลงไปข้าม
เอาไปคู่ไปก่อนป่ะ
ปลา
อืมโอ้ย่าสวยจังเนาะ
เอาเหล็กไหลไปเก็บก่อนนี่
ฮะ อ๋อ อะไรนะ
เหล็กไหล
เหล็กไหลโอ้
มันอันตรายสำหรับเครื่องเจ้า
เหรอ เหรอ
เออ
มันไหลมาจริงๆใช่ไหม
มันไหลมาเลย ถ้ามันถ้ามันไม่ไหลนะมันขัดข้องนะมันอันตรายต้องไหลอ่ะมันถึงจะดี
โอ้ เอาเต็มแล้วเต็มแล้วน้องวิ
เหล็ก ปรากฏว่าเหล็กไหลมันดีเด้
อันมารอบนี้แบบจุกๆเลยนะคะมันล้นไปกับ ฮะยายดาว
โอ้ยสองสองบทมืออันนี้เรื่องว่าซื้อเลขบ่ถูกกว่านี่วันที่สองบ่วันนี้วันที่สามบ่
ด่าอาหารข้าวๆหันเป็นแบบหมอกสิ โอ้ มันหนาวหลายหัวหมอกขึ้นมาเลยวีก็เริ่มเย็นละ วะ
เดี๋ยวเราไปนั่งกับลุงเด้อรอบหน้า มืดแล้วไฟไฟเก็บเป็ดแล้วเอ้ยเก็บมันแล้ว
ใต้ไฟแล้ววะ
มันมืดลุงเลย
หมอก
ไฟไฟเก็บมันให้
เอาปลาตรงอื่นมันคือบ่มีมันคือมีตรงนั้นตรงเดียวหมอกอะ
ตรงเนี้ย
มันเป็นน้ำติ
หักมาก
ของน้ำมันอยู่ใกล้วิวาย
เดียวเลย
เออมันเป็นตรงนั้นตรงเดียวแสดงว่ามันอยู่ใกล้ของน้ำวิวายไงวะ หมอก ขึ้นมาอุ้ยอุ้ยอุ้ย หมอกก็โหยังก็ภูกระดึงเลย อันนี้หมอกที่นอร์เวย์
นี่ข้างหลัง
หมอกในป่ามันครับ
ไหน เออ
กำลังเริ่มมาแล้ว
มัน
บางบางครั้งอ่ะป้าขับรถบ่ได้เลยเด้มองไม่เห็นเลยล่ะ
มันบอก
ขับมาสี่สิบอ่ะ
คือเวียเวลาไป
ทางแปดสิบป้ายังขับไม่ได้อ่ะ
วิเข้ามาอยู่ในรถกับพี่เขยเพราะข้างนอกเริ่มหนาวแล้วให้พี่ดาวกับพี่ดาและเด่นเขาทำ หมอกมาเยอะมาก หมอกผสมกับดิน ละออง เก็บมันเสร็จแล้วไปกลับบ้านกัน อาหารเย็นเสร็จแล้วอันนี้ผัดเห็ดผึ้ง ใหญ่ ส้มตำ ตำแตงใส่มะกอก อันนี้คือแกงเห็ดผึ้งที่เหลือ
อันนี้ผัดกะเพราแต่ไม่มีกะเพรา
อันนี้
มันมืด
ลาบเห็ด ขอน เมนูเห็ด นี้ให้ชิมผัดเห็ดผึ้งก่อนอ่ะเอาไว้คนละมุมกันเออ เอ้ยว่าแซ่บ
แบบเนี่ย มืออยู่บ้านหากินยากตายเนอะ
บ้านเขามีปะ
อืมก็มีก็มี
ดิ
อืม
เป็นยังไงแซ่บปะ อันนี้ไปอีกแบบหนึ่งลาบอันนี้ไปอีกแบบหนึ่งผัดกะเพรา แกงก็ไปอีกแบบหนึ่งมันบ่
อืม